ลูกออกขวาไปหน่อยนะผม เราก็ต้องปรับเข้าไปดันมันไปทางซ้ายครับ ใหญ่อยู่ สาม สามตัวโลสี่ตัวโลประมาณนี้ครับ เอาโอ้ ลืมขึ้นยางครับ เลยครับ ใหญ่ใช้ได้เลยตัวนี้ ไม่ดิ้นเลยตายเลย เช้าอีกแล้ว เจอกันกับน้าทีครับผมตื่นมาก็ อากาศดีมากเลยครับวันนี้นอนอยู่ทุ่งนาที่แถวแถวบัวล้มช้างครับ เมื่อคืนก็มานอนส่องกบกันอยู่ที่นี่ นึกว่าจะมีฝนครับฝนไม่มี เห็นพยากรณ์อากาศบอกว่ามีฝนนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาเฝ้ากบ ไม่มีเลยครับ ภารกิจ นี่ก็อากาศดีมากครับตอนเช้านะเดี๋ยว กลางวันก็จะร้อนเหมือนเดิมครับ ยังอยู่บอกไปด้วยตัวนี้ <laughs> เมื่อคืนได้ สามตัว สี่ตัว พี่รถได้กี่ตัว สามเหมือนกันเลย ฝีมือ
ได้ตัวนั้นตัวหนึ่ง
เนี่ยขาอยู่นี่ตัวหนึ่งสี่ตัวที่สี่
ตัวที่สี่นับยังไม่ได้เห็น
<laughs> ตัวที่สี่คาอยู่เนี่ยครับยิงคาไว้เมื่อคืนแล้วมันพันน่ะ นี่ครับ นี่ก็สามตัว ตัวใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่อยู่ สาม สามตัวโลสี่ตัวโลประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนครับ ยิงคาไว้เมื่อคืนนี้ครับ ยิงแล้วมันพันป่าฝั่งนู้นเอาไม่ดึงไม่ออก ทำไมนิ่งจังเลย
ไม่มีเสียงเลยไม่ใช่ไปหรอ
แต่สายสายมันหย่อนนะพี่ ไม่มีเสียงเลยครับ ไม่มีเสียงกบร้อง ติดอยู่ใช่ไหม โอเค ใช้ได้ครับ ข้ามมาปลดกบฝั่งนี้ครับ เมื่อคืนยิงคาเอาไว้ฮะ แล้วก็ ไม่รู้ว่ามันอยู่หรือเปล่า เมื่อคืนมันร้องอยู่ครับ แล้วดึงกลับไม่ไป น้าทีเลยผูกไว้ แต่ว่าตอนนี้มันเงียบไปแล้ว กบหายไปแล้ว หายไปได้ไง เชือกยังอยู่ โอ้ รู้อย่างนี้น่าจะมาส่องตั้งแต่เมื่อคืนครับ หายไปแล้ว เรียบร้อยอดแดก ไม่ได้ครับผม หลุดไปแล้ว ไม่ได้ <laughs> ผมกะว่าตอนเช้าจะถ่ายเอาไง เอาบรรยากาศมัน เซ็งเลย อดเลยครับผม ไม่ได้ มอไซค์เอาขึ้นรถนะพบมาครับเมื่อคืนนี้
เลยเหรอ
ใช่ มันนานแล้วพี่ยี่สิบปีแล้ว
ไม่ได้ผ่าเครื่องสักทีเลย เดี๋ยวเอายังไง เดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนป่ะ
ไม่ต้องพี่คอยจับเอาไว้ให้มันตรงๆ
เดี๋ยวเอานี่ทางทางไว้เหรอ
แล้วพี่คอยจับแผ่นข้างหน้าใช่ไหม
ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง ง่ายเหมือนกันนี่หว่า
โอเค ขอบคุณครับ
รถมันเบาเนาะ
ใช่ ของพี่หนักนะ หนัก
จะ เท่าเท่าอีกครึ่งหนึ่ง
เออ
อีกครึ่งหนึ่ง ว่าจะหารถเบาๆขี่ ไม่ไหว เวลากลับรถที่แคบๆที่อะไรลำบากหน่อย
เออ
คันนี้ว่าจะปลดระวาง
ยางอ่อนไปไหม
ยางมันอ่อนแต่ว่าได้แหละ นู่นนะขนาดยางอ่อนไปนู่น ไม่ใช่ใกล้ๆนะพี่
ยกไปนู่นเนี่ย
สามสิบเมตรสี่สิบเมตร
ผมว่าก็ยิงได้ระยะสิบเมตรยาง
ครับ ยิงได้ได้เลย
ร้อยตัวอยู่เนี่ย ผมซื้อสิบสี่มิลมา กระด้าง ยิงแต่ทีดังปักปัก
ถึงน้ำเงินเมื่อกี้
ที่ตรงสวนผักเขาน่ะ
ข้างหน้ามันมีสองสี
ผมเห็นกบตาห่างๆเลยนะ
สวนผักตรงไหนพี่
แล้วที่ผมเดินเข้าไป
ประมาณสามสิบห้าเมตร
ที่ปากกล้วยอ่ะ
ไหนนะ
ตรงที่เรายิงกบกันนั้นสารไอ้ไผ่ตำลึงอ่ะ
อ๋อนาเหรอ ที่พี่อยู่บนถนนฝั่งคันนี้นะ
ใช่ ที่มันที่มันมีปากกล้วยแล้ว ข้างในมันจะเป็นสวนผัก
เออ
ผมเห็นตากบก็เริ่มเลยผมเดินไป แล้วหัน หลบไปนิดเดียวพอหันไปอีกนึงหายเลย
เออตัวใหญ่ใช่ไหม
ตาห่างอ่ะ
เดี๋ยวฝนตกอ่ะฝนตกต้องมา ตัวแรกครับน้องยิงโผล่นี่อีกตัวนึงฮะลงเร็วเลย ไอช่อนครับผม อยู่นู่น โดนครับผมไอช่อน ถ้าจะโดนแถวแถวหาง ช่อนมาแล้วครับตัวแรก ตัวไม่โตครับผมลอยขึ้นมานิ่งๆอย่างเงี้ยลองยิงดูครับ โดนเฉยเลย ช่อนปลาแดดไซส์แดดเดียวครับผมรุ่นปลาแดดเดียว นี่ โอ้โหโดนหางครับ โดนหางหน่อยนึง นิดเดียวเอง ตัวเล็กครับผม ร้อย ช่อนใหญ่ครับผม โดนเข้าแล้วตายคาที่เลยครับ ซัดป๊อกเข้าไป อยู่จึกเลยครับไม่วิ่งเลย ตัวเบอเริ่มเลยครับตัวนี้ เป็นโลนะครับ มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่เลย เข้าจุดตายเลยครับ เมื่อกี้ได้ตัวเล็กขึ้นมา ตัวใหญ่ขึ้นมาตามครับผม เข้าจุดตายเลยครับ เป็นโลครับผมปลาอ้วนๆเลยครับ ใหญ่ใช้ได้เลยตัวนี้ ไม่ดิ้นเลยตายเลยงั้นผมอยู่ใต้ล่าง งั้นผมอยู่ใต้ล่าง โดนไหม โดนเนี่ยผมตายคาที่เลย ตัวเครื่องเครื่องอยู่ครับนี่ ยกขึ้นมายกขึ้นมาแอบมาอยู่ใต้ห้างครับ นี่ไง มาแล้วครับ นี่ครับ ตายคาที่แล้วไม่ดิ้นเลยตัวนี้ อยู่ตรงนี้ครับผมใต้ล่างนี่เอง ตัวนี้ยางขาดพอดีเลยครับยิงออกไปตัวนี้นะครับโดนปลาแล้วก็ ขาดเลย ต้องเปลี่ยนยางแล้วก็ตั้งกล้องใหม่แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางก่อน แล้วเดี๋ยวต้องลองตั้งกล้องดูนะครับเปลี่ยนแล้ว ลองตั้งกล้องกันดูก่อนนะครับ เมื่อกี้ยางขาดแล้วก็ผมได้เปลี่ยนยางใหม่ครับ ลองตั้งฝั่งนู้นเลยครับผม เอา กลางจุดแดงเลยนะครับผม อย่างนี้ก็บัง <laughs> ดีเลย ลูกออกขวาไปหน่อยนะครับผม เราก็ต้องปรับเข้าไปดันมันไปทางซ้ายครับ ประมาณนี้ครับผม เอาโอ้ ลืมขึ้นยางครับ <laughs> ปรับเสร็จลืมขึ้นยางลั่นไกลเฉยเลย ลองดูครับเมื่อกี้ลูกไปขวา เราก็ดันมันกลับไปทางซ้าย ว่าจะโดนหรือยังนะ ลูกสูงนะครับเราก็ปรับลงไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดครับผมผมปรับลงไปเจ็ดกิกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะโดนหรือยังนะ หายไปเลย <laughs> จุดหายไปน้ำมันขุ่นครับยิงแล้วน้ำขุ่น แต่ต้องหาจุดใหม่ลองครับ ลองตั้งกล้องดูเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเพื่อปลามา จะได้ ยิงทันครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้ฝั่งนู้นเลยนะครับริมฝั่งนู้นเลย จะลองดู ตายเลยครับ โดนเลยครับแล้วว่าตั้งกล้องเฉยๆนะผมมีเห็นเห็นปลานิลตัวน้อยอยู่ตรงนู้นนะ ผมโดนแล้วนะครับผม ปลานิลตัวแรกที่ใช้ เป็นเป้าสำหรับตั้งกล้องเลย ปรับไปปรับมาปรับจนเข้าครับ แล้วผมลากกลับมาเลย เข้าเต็มๆเลย นะครับสาม สามแต้ม สวยๆเลย ไป เก็บสัมภาระกันย้ายไปข้างหน้าครับไปดูข้างหน้ากันต่อ สามหาง